สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ เช้านี้ก็เข้าสวนป่า ช่วงโควิดนะครับ ก็มาดูต้นไม้พะยูง นะฮะไม้พะยูง ไม้สักนะครับ มาดูวิธีการแต่งกิ่งนะครับ ให้โตเร็ว จริงๆผมก็แต่งไปหลายต้นแล้วนะฮะ ต้นนี้2 ปี กับ3 ปี นะครับ ต้นก็โตเร็ว พอสมควรนะครับ อย่างเงี้ยครับ เนี่ยไอ้นี่กิ่งรอง กิ่งเล็กๆเหล่านี้ครับตัดออกให้หมดนะมันจะโตเร็วแล้วมันจะชันขึ้นเอาจะไว้เฉพาะกิ่งหลัก นะดูว่าอันนี้เป็นกิ่งหลัก เป็นกิ่งหลักหรือไม่นะครับเหมือนต้นนี้ฮะ เนี่ยผมก็เลาะ กิ่งรองออกฮะ ทีนี้ มันก็จะโตเร็วฮะ โตเพื่อไปรับแสง แดด นะฮะตอนเช้าๆมันก็จะโตเร็ว นะครับ แล้วมันจะเป็นแก่นเร็วฮะเพราะว่ามันไม่ต้องแย่งอาหาร นะครับไม่ต้องแย่งอาหารออกมาทางใบเยอะนะครับ นะฮะ นี่ ก็หลายต้นนะครับไม้ มะค่าโมงก็เหมือนกันนะ ฮะ นี่คือต้นมะค่าโมง นะครับต้นมะค่าโมงเนี่ย นะครับนี่ผมก็เลาะออก เนี่ยฮะแบบนี้ฮะนี่เลาะออกแล้วมันจะเรียวฮะ ต้นเรียวหุ่นสวย หุ่นเอวดีหุ่นบางร่างน้อยแล้วมันก็นู่นแหละมันจะแทงสูงขึ้นไปครับตอนนี้มันก็ยัง เอ็นอยู่เพราะว่าไอ้ที่เอ็นเนี่ยเพราะเรา เนี่ยผมไม่ได้ เลาะกิ่งไม่ได้ตัดกิ่งออกนะ ฮะ ไม่ได้ตัดออก มันก็เลยเอ็นไปทางนู้นฮะมันก็เลย ทำให้ โตช้านะครับก็ เป็นเทคนิคนะครับนี่ผมก็จะเลาะให้หมด นะฮะเนี่ย กิ่งเหล่านี้เอาไว้มันก็ เนี่ยกิ่งนี่เอาไว้ก็ไม่โตครับ ไม่โตไม่มีแก่นครับเสียเวลา นะครับพวกนี้ไม่มีแก่นครับเพราะฉะนั้นเวลาไม้พะยูงเนี่ยเขาจะเอาไม้หลักแบบนี้ นะครับผมก็ลองมาหลายต้นก็มีต้นใหญ่ก็มีนะต้น ใหญ่ก็นี่ก็มีแล้วมันโตเร็วครับตอนนี้โอ้โห ต้นใหญ่ นะครับโอ้ ตามหลักต้องเลาะขึ้นแบบนี้ฮะผิด พอดีมือหนึ่งถือ มือโทรศัพท์ นะครับ นะฮะก็ปลูกไว้ครับ นะ ปลูกไว้ หลายต้น นี่ก็มะค่าโมง นี่ก็ไม้สักนี่ก็2 ปีเหมือนกัน นี่กิ่งก้านนี้เราออกฮะ ครับ เนี่ยฮะพอเราออกมันจะเป็นลักษณะนี้ มันก็จะริ้วริ้วริ้วสูง นะครับ นะ บางคนบอกโอ้ปลูกเมื่อไหร่จะได้ใช้นะ มันไม่แน่ไม่นอนหรอกครับ บางทีคนเราอ่ะบางทีอายุสัก ตอนนี้50ใช่ไหม ถ้าเผื่ออายุ70-80แล้วครับ มันไม่แน่นอนชีวิตคนเราบางทีอายุก็ยืนยาวนะครับ ก็ปลูกไว้ถ้าไม่ได้ใช้ก็ไว้ให้ลูกให้หลาน นะครับ หรือไปเข้า แบงค์เข้าธกส.ก็ได้นะครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ โควิดแบบนี้ ลำบากครับ ไปไหนก็ลำบากก็อยู่ในป่าแบบนี้ สัก14วัน นะครับ หลังจากนั้นก็ว่าอีกที นะครับ รัฐบาลจะว่าอย่างไรก็ จะเยียวยาไม่เยียวยา จะลาออกยุบสภาหรือไม่นะครับ ก็ ดูๆกันไปนะฮะแต่เราก็ต้องสู้ครับ ถอยไม่ได้ครับชั่วโมงนี้ นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ